สวัสดีครับ มาพบกับข้อสอบ A-level วิชาเคมีปี 68 ข้อ สามสิบสี่ นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นแบบอัตนัยครับ การผลิตซิลิคอนโดยผสมแร่ควอตซ์แร่ควอตซ์ก็คือซิลิคอนไดออกไซด์ตัวนี้นำมา สามร้อยหกสิบจุดหก กรัม กับคาร์บอน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ภายใต้ความร้อนเกิดปฏิกิริยาดังสมการอ่ะเขาก็ให้สมการมาพร้อมกับดุลสมการให้แล้วนะครับ นี่ใช่ไหมเขาบอกเป็นการผลิตซิลิคอนก็คือต้องการได้ตัวนี้ หากพบว่าได้ซิลิคอน หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ กรัม ผลได้ร้อยละของปฏิกิริยานี้เป็นเท่าใดอ่ะโจทย์ข้อนี้ให้หาผลได้ร้อยละนะครับ ผลได้ร้อยละคืออะไรครับ เราลองมาเขียนปลายทางก่อน ปลายทางที่เราต้องการ ผลได้ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ยิว เปอร์เซ็นต์ยิวจะได้มาจาก อ่า ตอนนี้เขาให้มาเป็นกรัมนะ มาจากมวลที่ได้จริงครับ มวลจริงส่วนด้วยมวลทฤษฎี อ่า แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย นะครับ นั้นตรงนี้นะครับ ถามว่า หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ เนี่ย เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าหากพบว่าซิลิคอนจากการผลิตแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ เนี่ย มันคือซิลิคอนที่เป็นซิลิคอนที่ได้จริง หรือซิลิคอนทฤษฎีครับ มันคือซิลิคอนที่ผลิตออกมาได้จริงนะครับ นั้น หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ตรงนี้คือซิลิคอนจริง ถ้าเราจะหาเปอร์เซ็นต์ยิวก็แปลว่าเราก็ต้องรู้ว่าแล้วทฤษฎีเป็นเท่าไหร่ แล้วทฤษฎีจะรู้ได้ยังไง ก็ไม่ยากครับ เราก็ต้องไปคำนวณมาใช่ไหมครับว่าซิลิคอนที่เกิดขึ้นตามทฤษฎีที่ได้จากสองตัวนี้ทำปฏิกิริยากันจะเป็นเท่าใด แล้วเขาให้สารตั้งต้นมาสองตัวเนาะถ้าให้สารตั้งต้นมาสองตัวแบบนี้ แปลว่าเราจะไม่รู้เลยว่ามันทำปฏิกิริยาพอดีกันหรือไม่ มีสารหมดไหม มีสารเหลือไหม จนกว่าจะนำมาเทียบอะไรครับ เทียบอัตราส่วนโดยโมลครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นไปตามอัตราส่วนโดยโมลคือ หนึ่งต่อสอง ต่อ หนึ่งต่อสอง อ่ะนั้นปริมาณของซิลิคอนที่ได้ตามทฤษฎีจากการที่นำสองตัวนี้มาทำปฏิกิริยากัน ก็ต้องได้มาจากขั้นที่มันทำปฏิกิริยากันโดยการเทียบอัตราส่วนโดยโมลนะครับ โอเค งั้นตอนนี้เราก็จะต้องมาเทียบอัตราส่วนโดยโมล ย้ำใหม่อีกทีหนึ่งนะ คือถ้าเกิดให้สารตั้งต้นมามากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไป จะต้องมีการคิดแบบสารหมดสารเหลือนะครับ วิธีการก็คือมีใช้เหลือนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไม่เขียนสมการใหม่เนาะเพื่อความรวดเร็ว เราจะอิงตำแหน่งตรงนี้มาเลยนะครับ ให้มันตรงกัน เราก็มีครับ มีกับใช้ไม่ต้องหาเหลือก็ได้ เพราะโจทย์ไม่ได้ถาม เราแค่รู้ขั้นใช้ว่าเกิดซิลิคอนตามทฤษฎีเป็นเท่าไหร่ก็นำมาแทนตรงนี้ได้เลย โอเคอ่ะ นี้ เวลาเทียบเราจะต้องเทียบด้วยหน่วยโมลเท่านั้น เพราะอัตราส่วนที่จากสมการตรงนี้มันเป็นอัตราส่วนโดยโมลนะครับอ่ะเราก็ต้องไปเปลี่ยนซิลิคอนไดออกไซด์ตัวนี้ครับ สามร้อยหกสิบจุดหก กรัมเปลี่ยนให้เป็นโมล แล้วก็คาร์บอน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมก็เปลี่ยนเป็นโมลเหมือนกัน วิธีการง่ายๆเลยคือเราก็ต้องไปดูมวลโมเลกุลของแต่ละตัวใช่ไหมครับ ถ้าจะดูมวลโมเลกุลก็ต้องไปบวกมวลอะตอมมา ไปเปิดที่ตารางเลย ซิลิคอนมวล ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ก็ออกซิเจน สิบหก คาร์บอน สิบสอง ซิลิคอนตัวนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเนาะ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เราก็บวกนะครับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เดี๋ยวขอบวกตรงนี้ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง บวกด้วย สามสิบสอง ได้เท่ากับ หกสิบจุดหนึ่ง ครับ หกสิบจุดหนึ่ง กรัม per โมล ส่วนคาร์บอน ก็จะมีมวล สิบสอง กรัม per โมล อ่ะ จากนั้นเราก็จะนำตรงนี้มาใช้เนาะ ก็คือวิธีการง่ายๆเลย ถ้าเรารู้กรัม เราจะเปลี่ยนเป็นโมล เราก็หารด้วยนะครับ หารด้วยกรัม per โมล ก็คือหารด้วย หกสิบจุดหนึ่ง กรัม per โมล แบบนี้นะครับ อันนี้จะขอเปลี่ยนรูปแบบจาก ที่เป็น slash แบบนี้มาเป็น คูณกับเลขยกกำลังลบหนึ่งอย่างนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะตัดอะไรออกครับ ตัดกรัมใช่ไหม อ่ะ ดูที่ตรงนี้นะ เราตัดกรัม แล้วโมลกำลังลบหนึ่งก็จะขึ้นไปก็จะเป็นโมลกำลังหนึ่ง ตัวเลขนี้หารได้ง่ายๆเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับ คำตอบ หก โมลครับ อ่ะ ส่วนคาร์บอนก็หารด้วยอะไรเลย อ่ะ คาร์บอนหารด้วย สิบสอง กรัม per โมล ก็จะตัดกรัมเนาะ คาร์บอนก็จะได้ สิบ โมลครับ อ่ะ ปริมาณตรงนี้ก็คือปริมาณที่มีใช่ไหม เราก็จะนำหกตัวนี้ครับมาแทน นี่ หก โมลกับ สิบ โมล อันนี้คือสิ่งที่มีอยู่จริง อ่า จากนั้นครับ ในการใช้ก็จะต้องใช้ตามอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง อ่า ถ้าเราลองใช้ตัวนี้เป็นตัวตั้งเนาะ ถ้าตัวนี้ใช้ หก จะต้องใช้ตัวนี้ สิบสอง ซึ่งพอใช้ไหม ไม่พอใช้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่ สิบ นั้นเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เป็น ตัวนี้ต้องเป็นตัวหมดแน่ๆนะครับ สิบ แล้วก็ตัวนี้ใช้ ห้า แล้วก็เกิดเป็นซิลิคอน อ่า อัตราส่วน หนึ่งต่อ สอง ต่อหนึ่ง ใช่ไหม จากสมการนะ นั้นซิลิคอนก็ต้องเกิดเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเกิด ห้า โมล เพื่อให้เป็นไปตามอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง ก็คือ ห้า ต่อ สิบ ต่อ ห้า เอา ห้า หารตลอดก็จะเป็น ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้เราได้แล้วครับ เราได้ซิลิคอนที่เกิดขึ้น ตามทฤษฎี ตรงนี้พอเราได้เป็นโมลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปแทนตรงนี้ใช่ไหม ไอ้ที่เป็นจริงตรงนี้มันเป็นมวลนะครับ งั้นทฤษฎีตรงนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นมวลด้วยนะครับ มวลคือ มวลซิลิคอนมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ตรงนี้เราก็ แปลงมาก่อน อ่ะ เดี๋ยว มาทำตรงนี้เนาะ ทำให้เป็นกรัมนะครับ เป็นมวล เรามี ห้า โมล ก็คูณด้วยมวลอะตอมของซิลิคอนเข้าไป ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง กรัม per โมล อ่ะ แล้วก็ติดเลขไว้นี่เลย ไม่ต้องไป คูณเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ไปแทนครับ มวลจริงคือจากโจทย์ตรงนี้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ กรัม ส่วนด้วยทฤษฎีคือ ห้า คูณ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง แล้วก็คูณร้อย เราดูการตัดเลขของอันนี้นะครับ เป็นการตัดเลขง่ายๆเลย คือถ้าเราเอา สี่ คูณ นี้นะ สี่ คูณกับ ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง นะ ได้ สี่หนึ่งสี่ ใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็ สี่ แปด สามสิบสอง ใส่ สอง ทด สาม สี่ สอง แปด ทด สาม เป็น สิบเอ็ดจุดสอง อ่า นั่นก็แปลว่า ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง กับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ตัดกันได้ สี่ ถูกไหมครับ เราก็จะได้ สี่ร้อย ส่วน ห้า อ่า ตรงนี้ ห้า เป็น ห้า สอง สิบ ตัดกัน อ่า ห้า ตัดกัน หนึ่งร้อย แล้วก็ ยี่สิบ คูณ สี่ ได้ แปดสิบ ครับ ข้อนี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ยิวเท่ากับ แปดสิบ นั่นเองครับ โอเคนะครับ งั้นสำหรับอันนี้เราลองดูนะ เขาจะชอบให้เลขที่ตัดกันได้เนาะ งั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปคูณครับ เราก็ติดไว้อย่างนี้แล้วก็ไปแทนได้เลย เห็นไหม เพราะว่าแทนแล้วมันก็จะตัดเลขได้ด้วย